จังหวัดสุรินทร์จะ
ก่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหนึ่งวันค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะหัวหน้าพรรคและก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยยังคงเข้าสภาทำหน้าที่สสเดินทักทายสสทั่วห้องประชุมเลยค่ะรวมถึงสสของพรรคเพื่อไทยด้วยเช่นนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์สสบัญชีรายชื่อนะคะโดยนายอนุทินเข้าไปสวมสวมกอดในฐานะคนคุ้นเคยค่ะรวมถึงทักทายนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และมีสสหลายคนนะคะเดินเข้ามาทักทายจับมือแสดงความยินดีล่วงหน้าที่นายอนุทินจะได้รับโหวตเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนที่พรรคเพื่อไทยค่ะยกข้อเสนอใหม่หากพรรคประชาชนโหวตให้นายชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะยุบสภาทันทีนายอนุทินยังคงมั่นใจว่าพรรคประชาชนจะไม่เปลี่ยนใจเพราะพรรคประชาชนก็มั่นใจว่าพรรคภูมิใจไทยจะปฏิบัติตามข้อตกลงทุกอย่างถือเป็นข้อตกลงที่ได้ทำร่วมกันเรียบร้อยแล้วไม่เช่นนั้นหัวหน้าพรรคประชาชนคงไม่ยอมลงนามค่ะทางนี้การแข่งขันในเวทีการเลือกนายกรัฐมนตรีนายอนุทินถือว่าเป็นเรื่องดีทำให้ทุกฝ่ายมีความกระตือรือร้นและการแสดงวิสัยทัศน์ก็แล้วแต่ที่ประชุมค่ะ
คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็มีสิทธิยุบสภา คนที่เป็นนายกรัฐมนตรี
หวั่นใจไหมคะว่าพรรคประชาชนจะเปลี่ยนใจอย่างเงี้ยจะฉีก
อ๋อ
ฉีก เอ็ม โอ ยู ของเรา
ผมผมมั่นใจว่าพรรคประชาชนไม่ฉีก เอ็ม โอ ยู นะครับแล้วผมผมก็พรรคประชาชนก็มั่นใจว่า ตัวผมเองก็จะไปปฏิบัติตาม ข้อตกลงทุกอย่าง นะครับอันนี้เป็นข้อตกลงที่เราได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ท่านหัวหน้าพรรคประชาชนคงไม่งั้นท่านคงไม่ยอมลงนาม
นายอนุทินยังไม่กังวลหากพรรคเพื่อไทยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีหลังจากนายกรัฐมนตรีนะคะเพราะว่าบุคคลก็ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะค่ะแล้วก็ตั้งแต่เข้ามาในสนามการเมืองสิ่งที่พร้อมที่สุดคือความจริงคนที่จะมาบี้หรือจะมาอภิปรายก็ขอให้นำความจริงมาพูดเท่านั้นอย่าไปเสกสรรปั้นแต่งพร้อมยืนยันว่าจะต้องแก้ไขทุกปัญหาหากเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วส่วนเก้าอี้รัฐมนตรีค่ะแม้กำหนดว่าจะพูดคุยเรื่องนี้กันหลังโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นแล้วแต่ล่าสุดก็เริ่มมีการขยับค่ะโดยพรรคภูมิใจไทยตั้งเป้าให้คนนอกนั่งคุมกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศและอีกสามกระทรวงที่ถือว่าพรรคภูมิใจไทยได้มีการล็อกไว้คือกระทรวงมหาดไทยที่มีกระแสข่าวว่านายอนุทินจะนั่งควบระหว่างนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเองค่ะแล้วก็ยังมีอีกสองกระทรวงคือกระทรวงคมนาคมและกระทรวงยุติธรรมเพื่อดูแลเรื่องของคดีความทั้งคดี เขากระโดงแล้วก็เลือกสวนะคะและภาพที่จะเห็นอาจจะเป็นรัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงคือนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคอาจจะจองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและและนวัตกรรมค่ะและทางด้านของนายภราดรปริศนานันทกุลจะนั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ